มื้อนี้พิเศษจักหน่อยพี่น้องผม มื้อนี้พิเศษจักหน่อย อ่อมกบ อ่อมกบ แจ่วเห็ดไคเนาะครับเนาะ ข้าวฮ้อนๆ พาข้าววัดเหมือนเดิม ปู่ มื้อนี้ปู่เพิ่นให้พิเศษเลย เพิ่นว่าเอาไปสู่ปู่ตากินว่าซั่น ต้มซี้นก็มีพี่น้อง ต้มซี้นก็มีเด้อครับเด้อ สามอย่างเน้นๆ มื้อนี้ กับน้ำดื่มสะอาด เอามันเป็นหยังคือเต้นไปเต้นมา บ่าวมีบ่เข้าใจว่า มันคือเต้นไปเต้นมานี่ กล้องตัวนี้ มันสิปรับอีหยังของมันจังซี่ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมีแล้วก็ดอนปู่ตาของเฮานี่เองเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวกินน้ำแซ่บๆ นำกัน ลี้มากินผู้เดียว คันมีของดี อ้ายเลดมี่ คุณเลดมี่ ลุงเขียว คุณเล่าแลนาย อ้ายถือกล้องประคองชีวิต อ้ายณรงค์จันทร์ติ๊บ คือหยังนั่นล่ะกะ อ้ายบรรจงทองน้อย ประมาณสี่ห้าท่านนี่แหละ บ่าวมีเปิดแผลบ่ได้ คันเปิดแผลแนวนี้ปุ๊บ มีแนวดีๆ มากินผู้เดียว เว้าลัดไว้ให้แล้วละ ลี้มากินผู้เดียว ย้านผู้อื่นมากินนำพี่น้อง ของดีๆ แซ่บๆ เป็นหยังคือต้องกินหลายคน กินผู้เดียวเด้ บรรยากาศก็เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม อีหยังขวกๆ อีหยังขวกๆ ในป่านี่ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเด้อสู อย่าเด้อ อย่าเด้อ มาดีเด้อปู่ ปู่ ปู่ต้องซอยลูกซอยหลานแล้วปู่ โอ้ ตกใจอะ เอา ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง ปู่ลาวสิมักตอนนี้ล่ะปู่ เปียอยู่ดอกปู่ อ่อมกบ อ่อมกบ ป่นเห็ดไค ป่นเห็ดไค ข้าวเหนียวลงไปปู่ อึบ นี่เนาะครับเนาะ เป็นพาข้าวปู่ กินแซ่บๆ กับปู่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้พี่น้องผมเบิ่งเอา มันสิสุดส่ำใดพี่น้องว่า อ่ะ ไปถวายปู่ก่อน ไปถวายปู่ก่อนพี่น้อง เฮาต้องให้ปู่กินก่อนเด้อครับเด้อ เฮาจั่งสิกินได้ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเข้าใจเด้อครับเด้อ ต้องเข้าใจกัน ฝนก็มา นาบ่าวมีก็บ่ได้ผลอีหยัง ก็ให้มันงามมันได้เด้อปู่ ว้าว ว้าว อุ้ย เขาเจ้ามาไหว้ เอาปู่ สาธุปู่ สังกะสา หญ้าสังกะสี ไข่ต้มก็มี เอาอยู่เด้อ เอาไข่ต้ม เพิ่นสิว่าบ่เหรอ เอาไข่ต้มจักหน่วยอยู่ มันมีสามหน่วยไหม กินจักหน่วยอยู่ เป็นจั่งใด ฟังทางพี้มีหยัง อุ้ย มีไข่ต้มอีก เฮ้ย ผู้ใดเอามาถวายนี่พี่น้อง ไข่ต้มมีสองหน่วย ใส่มีสามหน่วย เอาสองหน่วยเด้อปู่เด้อ อย่าว่ากันปู่ มีสองหน่วย ล้างก่อน โอ้ย ได้ฮอดไข่ต้มกิน สาธุปู่ เสสังมังคลายาจามิ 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 ฝนก็สิมา ฝนก็สิมา นี่เบิ่งเอา ฝนสิตกพี่น้อง ฝนสิตก เอาไป เอาสองหน่วยอยู่ดอก ย่านบ่อิ่มปู่ หน่วยนั้นก็จ่งไว้ ไผสิมาเอาก็มาเอา อุ้ย ได้ฮอดไข่พี่น้อง นี่พาข้าวบ่าวมีบาดนี่ มีไข่อีกสองหน่วยอะ พาข้าววัดของแท้พี่น้องผม ของแท้ต้องแบบนี้ พาข้าววัด <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตปอกไข่แป๊บหนึ่งครับ ให้ปู่แล้วล่ะ เพิ่นก็ถวายแล้ว เฮาก็เสสังมังคลายาจามิ ขอปู่มากินเนาะครับเนาะ เสียบ่าวมีกินไปประมาณ 10 นาที แต่บ่าวมีบ่ได้กดอัดวิดีโอ มาอ้ายณรงค์ จันเต็บ อ้ายเล็ดมี่ อ้ายเล่าแลนายลุงเขียว อ้ายถือกล้องประคองชีวิต อ้ายบรรจง มีของดี กินไป 10 นาทีบ่ได้อัดคลิป ตายแล้วข่อยบาดท้องเตียวใส่แจ่วเห็ดไคหอมๆ แจ่วเห็ดไคหอมๆ กินกับไข่ต้มของปู่ตา ข่อยอิ่มแล้ว ข่อยสิยัดลงไปจั่งใดบาดตายมันครบ 10 นาทีอะ บาปบ่แพ้บุญเอ้ย เอ๊ะ กล้องมันคือดิ้นๆ แนวนี้ปะ ต้มซี้นของปู่เพิ่นให้ ต้มซี้นแซ่บๆ พี่น้อง แซ่บอีหลีเด้ ยอมรับเลยว่าต้มซี้นเพิ่นแซ่บๆ ท้องแตกแท้มื้อนี้ แจ่วเห็ดไค ใส่ต้มไข่นะ กินอีก 10 นาที 10 นาทีกินไปแล้ว มากินอีก 10 นาทีบาดเนี่ย ต้มซี้นแซ่บๆ ว้าว คุยอ่อมกบ เกิดว่ายังกินสิเบิดถงวันนี้แหม บ่ได้อัดวิดีโอ พี่น้อง ข้าย่าน เดี๋ยวก็คั่วคาก เอาอีหลี เดี๋ยวก็คั่วคาก เดี๋ยวก็คั่วคาก บ่าวมีก็คือตื่นซั่นตั๊วล่ะ ขออภัยครับ ต้มซี้น แจ่วเห็ดไคนี่แซ่บมากๆ โอ้ย มาผู้เดียวเนาะ แล้วก็ได้ รวม EP ต่อไปเป็นอยู่ไส ไปกินอยู่เมรุบ่ ไปอยู่เมรุ บ่าวมีหาทีมงานก่อน ผู้เดียวบ่ทันกล้าไปพี่น้อง ย้านปู่ว่า ปู่ว่ามึงไปเฮ็ดอีหยังจั่งซั่น ไปทั่วไปทีปนะ สุดจัดอะ โอ้ย อ่อมกบ ว้าว ว้าว ต้มซี้นแซ่บๆ ไหม ปู่ก็ใจดีดี อยากต้มซี้นลาวก็เอาให้โลด เห็นอยู่ถุงเดียวย่างในวัดมาเลย น้ำดื่มที่ดี น้ำดื่มยันฮีเท่านั้น เอานิ้วเข้าไปสอดได้ เอานิ้วเข้าไปสอดได้ หิ้วสะดวกสบาย เอาไปเก็บเห็ดแฮงดี ใส่ไปเก็บเห็ด ว้าว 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 เขาสิกินกล้วยก็ได้อยู่ นี่ไข่ก็มีอีกนี่ ไข่ก็ปอกไปอยู่ วายมื้อวานนี่ วายแต่มื้อวาน คิดว่าสปอนเซอร์ก็มี กล้วยไข่ ผลไม้รากไม้มีเบิด ว่าก็เฮาก็เอาซ้ำเฮาเอาได้ กินได้ ว้าว เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้อง ผมกินบ่ได้เคิ่งผู้เดียวเคิ่งชั่วโมงล่ะ แต่ว่าลืมอัดวิดีโอซื่อ ท้องแตกล่ะ ทางแอปฟ้าบุญมีซิตี้ บุญมีอุปชัย ภาษาไทยนั่นล่ะ แอปแดงไว้ที่ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ขอบคุณครับ เบิดถ้วยคู่แนว อ่อมกบ ก็อ่อมกบแซ่บ แซ่บแบบ รู้สึกเลยว่าแบบแซ่บแฮง อ่ะ เจอกัน EP หน้าพี่น้อง มื้ออื่นหยัง ฟ้าฝนแนวนี้ บ่าวมีก็สิฟ้าวไปนาต่อ ขอบคุณปู่หลายๆ เด้อครับเด้อ เอื้อเฟื้อสถานที่ ขอให้บ่าวมีถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อปู่เด้อ ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดนี้เป็นของบ่าวมีใบเดียวเท่านั้นละ บ่หลาย ของ 6 ล้านปู่ จัดหมอลำมานำถวาย มันม่วนเลย โคตรเด็ด คำเขาอย่าไปกินใหญ่ เอากับหลายๆ